ช่วงนี้มีการเก็บเกี่ยวข้าวโพด เมื่อมีการเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะมีการเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะทำการปลูกรอบใหม่ บางส่วนก็จะใช้วิธีการเผา
เด็กนักเรียนก็จะได้รับผลกระทบ คณะครูก็จะได้รับผลกระทบ ประมาณช่วงเผาเนี่ยปุ๊บเด็กจะทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เลยครับ แสบตา คัดจมูก เป็นหวัด
ภาคเหนือเนี่ยช่วงที่มี PM 2.5 เยอะๆก็คือคนไข้เป็นหอบหืดอาการกำเริบหรือที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอาการกำเริบค่อนข้างเยอะสถิตินี่สูงมากชัดเจนนะคะ
ค่าฝุ่นของวันนี้อยู่ที่ 15-20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือว่าอากาศดีถ้าชักธงสีเขียวขึ้นค่ะ
ทุกเช้าเนี่ยเด็กๆจะไปอ่านค่าอากาศ รวมถึงการไปช่วยปักธงบอกทั้งโรงเรียนเลยว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง คุณภาพอากาศดีไหม ควรจะมีกิจกรรมนอกสถานที่ไหม หรือว่าวันนี้ควรจะเพลาหน่อยใช้ชีวิตในห้องเรียนให้มากขึ้น
ในทุกๆจุดที่ตรวจเราก็จะมีทีมให้ความรู้อย่างเช่นฐานที่ทดสอบสมรรถภาพปอดถ้าทดสอบสมรรถภาพปอดผิดปกติเราก็จะมีทีมงานที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องการบริหารปอดแล้วก็การรักษายังไงให้ปอดมันแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้น
ความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นคือเราเห็นความเข้าใจ เห็นได้ชัดเรื่องทักษะการสื่อสาร เห็นได้ชัดถึงความสามารถในการช่วยชุมชน เขาเป็น social protector เหมือนเป็นตัวจุดประกายทำให้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมุ่งเป้าและคาดหวังได้ เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังลูกๆ แล้วเผาขยะในพื้นที่กสิกรรมของตัวเองเนี่ยลดลงเห็นได้ชัด
พอโรงเรียนทำเฉพาะในโรงเรียนเด็กรู้ เด็กก็ขยายตัวนี้ไปให้ชุมชน ไปให้ผู้ปกครอง เด็กสามารถอธิบายให้ผู้ปกครองรับรู้หรือรับทราบได้ว่าธงเขียวหมายถึงอะไรสุดท้ายก็คือธงแดงหมายถึงอะไร พอชุมชนเขาผ่านมาที่โรงเรียนเขาจะรู้ว่าวันนี้เขียว ปฏิบัติงานหรือทำงานได้ตามปกติ วันนี้เริ่มเหลืองแล้วนะ วันนี้เริ่มส้มแล้วนะเขาก็จะได้ตระหนักรู้
หลักๆเลยก็คือจะส่งผลดีต่อสุขภาพของเด็กนะครับ เพราะว่าห้องเรียนสู้ฝุ่นเป็นห้องเรียนที่มีระบบบริหารจัดการในเรื่องของฝุ่นครับทำให้ในห้องมีความปลอดภัยมีอากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นห้องเรียนต้นแบบสำหรับโรงเรียนรอบๆ แล้วก็จะเป็นต้นแบบในการที่จะมีการบริหารจัดการของโรงเรียนในคราวต่อๆไป
ณจุดนี้เนี่ยจาก 30 โรงเรียนแล้วโตขึ้นเป็นเกือบ 200 โรงเรียนเนี่ยผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นเป้าหมายอันดีแล้วห้องเรียนสู้ฝุ่นเนี่ยไม่ได้แค่อยู่ที่ภาคเหนืออย่างเดียวเรากำลังจะไปภาคอีสานเราจะเข้าไปสู่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเด็กน้องกรุงเทพเนี่ยซึ่งเจอมลพิษทางอากาศเยอะมากนะครับแล้วการเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาในพื้นที่ต่างๆในวัฒนธรรมต่างๆในความแตกต่างเนี่ยจะช่วยทำให้เราออกแบบตัวโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่นได้อย่างน่าตื่นเต้นอย่างเข้าใจความเป็นชุมชนพื้นที่รวมถึงมีวิธีการทำงานแบบใหม่ๆซึ่งน่าจะขยายพุ่งเป้า ไปตามความหลากหลายในเชิงพื้นที่ได้ดี